เขาปาอีกแล้วพี่น้อง สบายดีทุกคน สบายดีเพื่อนๆทุกคนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืม Subscribe ให้ข่อยแด่ พุ่นเอื้อยข่อยอยู่พี้ ป้าโต เอื้อยข่อยเจอเห็ดกอใหญ่พวกเจ้า นี่เด้ อยู่นี่ก็มี โอ้ เห็ดปวกใหญ่อยู่นี่ ทางหลังนางดอนนี่เห็นแล้ววะ นี่ ปวกใหญ่เพื่อนๆ บ่เอาละ ปะไว้หั่น สิเอา ป้าโต ปะกอนั่นมาเอากอนี้ก่อน ป้าโต พวกเจ้านี่ดิ ดอกใหญ่ นี่ดิ นี่ดิพวกเจ้า ป้า เพื่อนๆเบิ่งนะ กอนี้ปะไว้ให้นางซะ เห็ดขาวนางมัก ใส่เบิ่งดู ป้า ตัวนี้ละข่อยมักสุดใจ ตายพวกเจ้า นี่แหละข่อยมักเห็ดบานๆนี่แหละพวกเจ้า แซ่บคัก เพื่อนๆเอ้ย มื้อนี้มาว่าสิบ่เจอเห็ด เจอเห็ดอีกละ เห็ดบาน เบิ่งนะพวกเจ้า ให้เอื้อยข่อยเอาก่อนแล้วข่อยมาเอา ข่อยจ่ายก่อน เอื้อยข่อยเจออีกแล้วพวกเจ้า โซมาเบิ่งนางดอน พุ้นนะ ยุบขึ้นมาให้เอื้อยข่อยยุบให้เบิ่งพวกเจ้า อย่าลืมนะพวกเจ้า Subscribe ให้แด่ อย่าลืมกดไลค์ให้แด่เด้อ กดไลค์ให้แด่ Subscribe ให้ข่อยแด่เด้อ พุ้นนะพวกเจ้า ดอกใหญ่แล้วพวกเจ้า พุ้นนะ เอื้อยข่อย
ดอกใหญ่
ๆ พุ้นนะ เบิ่งตัวนี้ดู ป้า มาเจอเป็นปุ่มกันอยู่นี่พวกเจ้า นี่เด้ นี่เด้ นี่ เจออีกแล้วพวกเจ้า ฮะ เบิ่งดูนี่นะ หลายขนาด หลายขนาดพุ้นนะ ดอกบักใหญ่ เอาโลดเด้อ จุ่มๆนี่เด้อ เอาบานไว้ให้ข่อยก็พอละ
จะบ่เอาบ่จุ่ม
ข่อยจะเอาจุ่มตัวทางหลังเจ้านี่ เออ หรือจะเอาจุ่มตัวนี้ให้ข่อยจุ่มตัวนี้ บ่ จะเจอตัวงามจะเอาซะ
จะเอาตัวบาน
เอื้อยเจอให้เอื้อยเอาซะ เอาบานไว้ให้ข่อยแล้ว ข่อยมักบาน ข่อยจะเอาบานไปแกง เพื่อนๆ เห็ดเกิดหลายกะด้อ ว่าสิบ่ได้กินเห็ดเลยเด้อพวกเจ้าปีนี้ เออ ได้กินเห็ดอยู่ปีนี้ ว่าสิบ่ได้กิน เออ คันว่าเฮาว่าปานนั้นเจ้าว่าบ่อยากมาก็บ่มาพุ้นตั๋วเจ้าเว้านะ นี่พวกเจ้ายังเจออยู่มื้อนี้ มื้อนี้ข่อยพักการ ข่อยก็สิหาเบิดมื้อ อย่าสุต้องเด้อ กอนี่เด้อ นี่ บอกไว้ก่อน บ่ให้เอื้อยข่อยต้องกอนี่พวกเจ้า โอ้ นี่เด้อพวกเจ้า เกิดเทื่อละดอกสองดอก โอ้ เอื้อดอนเกิดบ่อนละดอกก็มี บ่อนละดอกก็มี ตายนี่ เจอแล้วพวกเจ้า เจอเห็ดแล้วพวกเจ้า ຂ້ອຍມາອັນປ່າແດນນິສັນກັບເອື້ອຍຂ້ອຍ ບໍ່ແມ່ນແດນນິສັນດອກພວກເຈົ້າ ອັນເຂົາເອີ້ນວ່າອີ່ຫຍັງເກາະ Ridge Park ອີ່ຫຍັງນີ້ແຫຼະ Ridge Park Ridge Park ເນາະ ນາງດອນ. ຊື່ພາກເພິ່ນຫັ້ນນີ້ເດ້ ບ່ອນນີ້ບ່ອນເອົາແຕ່ມື້ນັ້ນພວກເຈົ້ານີ້ ມາຫຍອມມາແຫຍມຢູ່ນີ້ ເຂົາເອີ້ນວ່າ Richmond Park ນີ້ແຫຼະ. ຂ້ອຍມາໃໝ່ ຄືຊື່ວ່າ Richmond Park ນີ້ແຫຼະພວກເຈົ້າ. ນີ້ກໍນີ້ນີ້ ຂ້ອຍຊິເບິ່ງໃຫ້ພວກເจ้າເບິ່ງນີ້ ກວາງກິນເບິດເດ້ພວກເຈົ້ານີ້ນະ. ເບິ່ງ ພວກເຈົ້າເບິ່ງນີ້ນະ ສັງເກດຊ່ອຍຂ້ອຍນີ້ນະ ກວາງຟາດຮຽບຮ້ອຍເບິດນີ້ນະ ເຫັນບໍ່? ນີ້ນະ ນີ້ເດ້ ເຫັນບໍ່ນີ້? ກວາງກັດກິນຈົນເບິດນີ້ນະ ເຫັນບໍ່? ແຫ້ນກິນປາຍມັນຈົນເບິດພວກເຈົ້າ ເຫຼືອຕັ້ງແຕ່ອັນນັ້ນ ອັນນັ້ນໄວ້ນີ້ນະ. ເບິ່ງເດີເພື່ອນໆ ຂ້ອຍຊິຍາກງ່າຍອອກມາບ່ອນເປັນແປນແລ້ວຂ້ອຍຈັ່ງຊິມາຕັດເພິ່ນພວກເຈົ້າ ເພາະວ່າມັນ ຂ້ອຍບໍ່ຢາກຢູ່ບ່ອນປຶກໆນີ້ປານໃດ. ຂ້ອຍຊິງ່າຍອອກແລ້ວຂ້ອຍຈັ່ງຊິມາຕັດເດີ. ນີ້ເພິ່ນນະພວກເຈົ້າ ເພິ່ນນະ ຄວາມສວຍຄວາມງາມຂອງເພິ່ນ ເພິ່ນນະ. ງ່າຍອອກມານອກສາກ່ອນ ຄ່ອຍຕັດບາດດຽວ ເພາະວ່າມັນຢູ່ໃນອັນນີ້. ເອົາມາລະ ອັນນີ້ມາຕໍ່ອີກກັບເອື້ອຍອີກເດີພວກເຈົ້າເດີ. ຂ້ອຍມາ ມາຫຼາຍຄົນຢູ່ພວກເຈົ້າ ເຂົາເຈົ້າຢູ່ແຈໜຶ່ງພຸ້ນ ຂ້ອຍມາກັບເອື້ອຍຂ້ອຍຢູ່ແຈໜຶ່ງ. ເນັ້ນອີກເດີພວກເຈົ້າເດີ ຄັນຜູ້ໃດຢາກມາບໍ່ໄດ້ຂີ້ຖີ່ກໍເດີ ຊື່ວ່າ Richmond Park ວ່າຊັ້ນ ມາໂລດເດີ. Richmond ນີ້ແຫຼະເນາະ ນາງດອນ Richmond Park ວ່າຊັ້ນເຈົ້າ. ມາ ຂ້ອຍຊິ ຂ້ອຍອັນ ເອື້ອຍຂ້ອຍລະເວົ້າງ່າຍຕໍ່ ຂີ່ລົດມາເຫັນລະລ້ຽວໂລດລະ. <laughs> ຢູ່ບ່ອນອື່ນບໍ່ເກີດເດີພວກເຈົ້າ ເກີດແຕ່ຢູ່ພາກໂຕນີ້ເດີ. ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ເດີບ່ອນອື່ນ ຂ້ອຍເຫັນປີນີ້ບໍ່ເກີດ ແຕ່ຄູ່ປີຫັ້ນເກີດຢູ່. ສະເພາະປີນີ້ນີ້ເຫັນແຕ່ຢູ່ພາກໂຕນີ້ແຫຼະ. ຂ້ອຍກໍໄດ້ຈາກຄົນອາເມລິກາ ພວກເຈົ້າ ອາເມລິກາບອກທາງຂ້ອຍ. ເຂົາເຈົ້າເຫັນຂ້ອຍຫາເຫັດງຸ່ມໆ ເຂົາເຈົ້າເລີຍບອກທາງ. ໂອ້ ຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງ ບໍ່ໃຫຍ່ ປະໄວ້ກ່ອນໂຕນີ້ນາງດອນ. ຂ້ອຍຊິຫຼົກເອົາ ແລ້ວຂ້ອຍຊິໄປປະໄວ້ ແລ້ວຂ້ອຍຈຶ່ງຊິຕັດພວກເຈົ້າ. ທາງນີ້ບໍ່ມີ ມີແຕ່ມາຫຍອມມາແຫຍມນີ້ເດ້ພວກເຈົ້າ. ຈັກມັນຫຍັງກິນມັນລະບຸນີ້.
แต่แง่มือเขาก็ไปลกเบิ่ง พวกเจ้าก็บ่ได้เห็นนำข่อยซ้ำดอก แกงไปก่อนพวกเจ้า มันบ่มีอัน นี่เด้ มันหย่อมมาแหยมอยู่นี่ นี่บ่แม่นกอใหญ่ดอก กอน้อย แต่มันเป็นเห็ดอันนี้ ปวกดำอันนี้พวกเจ้า เอื้อยข่อยหั้นเพิ่นมักแต่ปวกเหลือง ส่วนมากข่อยหั้น ขายาวๆ พวกเจ้านี่เด้ ข่อยว่าสิบ่ได้คลิปอันเก็บเห็ดให้พวกเจ้าเบิ่งละ ปีนี้ข่อยยังได้อยู่เนาะพวกเจ้า เด็กข่อยมากองไว้นี่ อันนี้ส่วนที่ได้มานี่เด้พวกเจ้า บ่แล้วสิอัปเดตซ้ำให้เบิ่งตอนสิเมือเด้อพวกเจ้าเด้อ ว่าได้ใส่หลายส่ำใด นี่ ข่อยสิลอดมานี่ เอื้อยข่อยปาไว้ให้ข่อยนี่ แล้วปาแต่ดอกบานไว้ข่อย เพราะว่าข่อยบอกลาวข่อยจะเอาดอกบาน บ่มีดอกอันนั้นหลายแล้ว ข่อยจะกินดอกบาน นี่เด้พวกเจ้า เบิ่งเพิ่นคือลักษณะเพิ่นสิแก่แล้ว แต่ก็โอเคอยู่เด้อพวกเจ้า ก็ไปตัดเอา ตัดเอาดอก มันค่อยง่ายเบิ่งก่อน โอ้ พุ่นน่ะ ตาย โอ้ย ตาย พุ่นน่ะ ยังขาวจั๊วะอยู่พวกเจ้า งามคัก บ่ได้ขี้ร้ายเด้อ งาม ขาวจั๊วะอยู่ เบิ่ง อยู่ในกิ่งหมอกกิ่งไม้ แต่ตีนเพิ่นคือสิเสียหลายอยู่ สิได้ตัดอันนั้นออกหลายอยู่ ลักษณะนี่ นี่ สิเอาแต่ดอกมันพวกเจ้า สิเอาแต่ดอกมาแกง นี่เด้ งามคัก เอาให้เรียบมื้อนี้ เพราะว่าข่อยพักการ คันข่อยบ่พักการละบ่เห็นหน้าข่อย ไผสิได้กินก็ได้กินได้เห็ด ข่อยก็บ่ได้กินนำหมู่ก็บ่ได้กินละ มาได้แต่มื้อพักการพวกเจ้าเอ้ย นี่เด้ หลายหลาย เบิ่งเด้อพวกเจ้า ขออนุญาตเอาไปปะไว้ก่อน ข่อยจะเอามาปะไว้พี้ก่อนเนาะ มาปะไว้บ่อนแปนๆ โอ้ย นี่พวกเจ้านี่เฒ่าเบิดนี่นะ ก็บ่เห็นนี่นะ เฒ่าเบิด ปะไว้หั่นก่อนเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อ คันกล้องข่อยสั่นลุดๆ เล็ดๆ เดี๋ยวมายุบเอาตัวนี้อีก ไปตัดอยู่นอก โอ้ เมื่อย อีนางเมื่อย ใครว่ามันหาเห็ดมันง่าย พวกเจ้าเมื่อยเด้อ คันบ่อันขยันขันแข็งแท้ๆ กะ บ่ดุบ่หมั่นแท้ๆ กะบ่ได้กินเห็ดเด้อพวกเจ้าเอ้ย นอนอยู่เฮือนล้าๆ กะบ่ได้กินเด้อ แต่ข้อยก็บ่ขี้ถี่ดอกพวกเจ้า ข้อยได้หลายคู่ปี ข้อยก็ปันพี่ปันน้องกินอยู่ตลอด บ่ได้ขี้ถี่ แล้วก็บ่ได้ขาย บ่ได้ขายคือหมู่อีกเด้อ เห็นคนขายอยู่ แต่ข้อยบ่ได้ขายเด้เพื่อนๆ เอาไว้กิน กินอย่างเดียว เพราะว่ามักกิน นี่ โอ้ย ตกลงไปดอกนี่ ตกลงไป อย่าตก อย่าตกแฮง บ่อยากกบเข้ามาอีก ดอกบานนี่ก็อยู่ต่างหาก ดอกบานนี่อยู่นี่ ดอกจูมอยู่นี่เพื่อนๆ เด็กเพื่อนๆ เห็ดเทื่อละดอกละดอกก็เกิดเด้อพวกเจ้า เกิดเป็นจุ่มจังซั่นหั้นเด้ เกิดเป็นจุ่มจังซั่น เบิ่ง ข้อยสิมาถ่ายตัวอยู่โพนให้เบิ่ง ให้ดอกบานๆ โอ้ เป็นน่ะ มาเกิดอยู่เทิงโพนพี้ก็มีพวกเจ้า นี่เด้ พุ้นน่ะ เกิดอยู่เทิงโพนนั่น ค่อยเอาก่อนนะ พี้นะ เกิดอยู่เทิงโพนพี้พวกเจ้า นี่เด้ เราสิเก็บเอาเห็ดแต่ละดอก เก็บเอาแล้วก็สิไปจุ่มกันอยู่พุ้น แล้วก็สิไปตัดเนาะเพื่อนๆ เนาะ นี่ บานๆ เนี่ยบ่มีละ มีเห็ดบานๆ แถวนี้เพื่อนๆ เอามาจุ่มอยู่นี่แล้วก็จังสิตัด นี่ มาเจออยู่นี่อีก นี่ นี่ มันออกนอกตอพวกเจ้า เกิดนอกตอตัวนี้นะ แบบว่าสิมีฮากเพิ่นออกมาหั้นนะ นี่ นี่อยู่นี่อีก คันปาไว้นี่แบบเน่าไวๆ พวกเจ้า พวกเขาเลยบ่ได้ปาเมี้ยนหั้นนะ คราวเดียวก็สิเริ่มเน่า เห็นบ่นี่ เสียสภาพแล้ว ส่ำนี้ก็เสียสภาพแล้ว เห็นบ่ เบิดสภาพแล้ว สภาพแล้ว ตัวนี้ก่อน เอื้อยข่อยว่าบานๆ ข่อยบ่เห็นบานๆ เอื้อยข่อยลาวหาเห็ดดีก่อนข่อยเด้อพวกเจ้า ลาวจื่อดีอีก อยู่กอใดอยู่กอใดลาวจื่อเบิด ข่อยหั่นอาศัยให้ลาวเอาให้กินกู้เทื่อก็ได้ ลาวเห็นแล้วลาวก็ปันให้ เกิดจังซี่เพื่อนๆ โอ้ย ตาย ขาหักได้แต่ดอกหั่น มันอยู่ตามอันกิ่งไม้ กิ่งไม้มันย้ายมา โอ้โห พี้เด้ พี้เด้พวกเจ้า โอ้ พี้เด้ ข่อยเจอละ เจอละ ข่อยเหลือบตาเบิ่งอีกก่อน ว่ามีขอนไม้เกิดบ่ นี่เด้ ข่อยเจอจุ่มนี้กับจุ่มนั่นพวกเจ้า นี่เด้ อันเพิ่นเก็บนี่ โอ้โห พุ้น อีกจุ่มหนึ่งพวกเจ้า นี่เด้ เอาตัวนี้ก่อน ค่อยเอาแล้วค่อยสิไปปะไว้บ่อนเดียว แล้วค่อยจั่งสิตัดเพื่อนๆ นี่ จุ่มหนึ่ง นี่เด้ พอได้อยู่ นี่ก็มีสองดอก สองดอกหรือสามดอก สามดอกเนี่ย มาเอาจุ่มนี้ โอ้ นี่เด้ โอ้ หลายอยู่เด้อพวกเจ้าเด้อ คันสิกินแบบว่า คันหมั่นเก็บเอาเทื่อละหน่อยนี่ ข่อยพัดบ่หมั่นปานใดแล้วนะแบบสิ ข่อยมักอันเป็นกอหั่น เจอกอหนึ่งก็ได้พุ่มโลดพวกเจ้า อันนี้มาเก็บเทื่อละนี่ เอื้อยข่อยลาวบ่หาได้จังซี่พวกเจ้า ลาวว่าหาไปก็บ่ได้เรื่อง มันเมื่อย ลาวหาไปแบบ เจอพุ่มใหญ่บาดเดียวโลดหั่นนะ เอื้อยข่อยหั่นนะ เห็นบ่ที่ข่อยถ่ายพวกเจ้าเบิ่งแล้วเจอ โอ้ นี่เด้ ข่อยจะพัดเห็นแล้วก็จักเอานี่ อดบ่ได้นี่เด้ เจออยู่นี่อีกจุกหนึ่ง ได้หน่อยไปหาหลาย ว่าข่อยลาวบ่สน ลาวเอาหลายบาดเดียว ดอกหนึ่งหลุดมือแล้วเพื่อนๆ จำเป็นละ เอามาตัดก่อนบัดนี้ เจอเทื่อละดอก เทื่อละดอกนะเอื้อดอน มันบ่มีละเป็นจุ่มเนาะ นี่ละมีแต่เก็บเอาเทื่อละจุ่ม หกดอก เจ็ดดอก นี่เด้เพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเท่านี้เด้อพวกเจ้าเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืม Subscribe ให้แด่เด้อ กำลังใจให้ นี่ข่อยตัดงามอย่างดี ข่อยค้านเอาขี้ดินเมือ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข ปลอดภัยจากโรคโควิด บ๊ายบาย